Nobody Saves the World เป็นผลงานเกมอินดี้จาก Dinkbox Studio ซึ่งวางจำหน่ายไปเมื่อ 18 มกราคม ปี 2022 ที่ผ่านมา ตัวเกมถือว่าได้เสียงตอบรับที่ดีเป็นอย่างมากจากผู้เล่นด้วยงานภาพแนว 2D และการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ ไปจนถึง gameplay ที่มีความสร้างสรรค์และท้าทาย ก็ทำให้ผู้เล่นรู้สึกเพลิดเพลินและติดพันกับเกมนี้ได้อย่างไม่ยากเย็น เนื้อเรื่องของตัวเกมนั้นค่อนข้างที่จะสูตรสำเร็จ หรือพูดไม่น่าฟังหน่อยก็คือค่อนข้างที่จะโบราณ แต่ทว่า gameplay ที่สร้างสรรค์ของเกมนี้ก็ทำให้เราสามารถมองข้ามตรงจุดนี้ไปได้ และส่วนสาระสำคัญของเกมที่แฝงอยู่ในเนื้อเรื่องสูตรสำเร็จของเกมนี้ก็ดูเป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อย โดยตัวของเรานั้นจะรับบทเป็น Nobody ผู้สูญเสียความทรงจำ และบังเอิญได้รับไม้กายสิทธิ์ของพ่อมดในตำนานอย่างนอสตาแมกกัตจึงต้องจับพลัดจับผลูต่อสู้เพื่อพิทักษ์โลกนี้เอาไว้จากสิ่งมีชีวิตต่างมิติที่ถูกเรียกว่าคาลามิตี้ สวัสดีครับผม BebornIX คลิปนี้เป็นบ่นหลังเล่น Nobody Save the World และแน่นอนคลิปนี้มี spoil เนื้อหาของเกม ถ้ายังไม่อยากรู้แนะนำให้ไปเล่นก่อน หรือถ้าไม่ซีเรียสก็ไปต่อกันเลยครับ ก่อนจะไปพูดถึงสาระสำคัญของเนื้อเรื่องเรามาแวะพูดถึง gameplay กันสักหน่อยดีกว่า รูปแบบ gameplay ในเกมนี้นั้น เราจะสามารถแปลงร่างเป็นสิ่งมีชีวิตรูปแบบต่างๆ ไล่ไปตั้งแต่ยังหนู ไข่ หุ่นยนต์ นักรบ หรือแม้กระทั่งมังกร ซึ่งร่างต่างๆ เหล่านั้นจะปลดล็อกให้เมื่อเรายกระดับร่างที่มีอยู่จนตรงเงื่อนไขร่างนั้นๆ และร่างต่างๆ เหล่านั้นจะมีเอกลักษณ์และวิธีใช้งานที่เป็นจุดเด่นเฉพาะในแต่ละร่าง อีกทั้งเรายังสามารถที่จะนำ skill หรือ passive ของร่างอื่นๆมาใช้งานในร่างนั้นๆเพื่อเพิ่มความหลากหลายให้กับวิธีการเล่น โดยการยกระดับร่างนั้นๆ เราจะทำได้โดยการทำ quest ประจำร่างเหล่านั้นเพื่อที่จะได้รับ form point และเมื่อ form point เต็มร่างเหล่านั้นจะยกระดับและปลดล็อก skill ประจำร่าง ซึ่งเอาจริงๆการเล่นเนื้อเรื่องของเกมนี้นั้นไม่ได้ยาวจนเกินไปมากนัก แต่การจะปลดล็อกร่างรูปแบบต่างๆ มาเล่นนั้นก็เป็นอะไรที่ใช้เวลาเป็นอย่างมาก ไหนจะการยกระดับร่างเหล่านั้นให้ไปถึงระดับ S ก็ยิ่งกินเวลามากยิ่งขึ้นไปอีก และแน่นอนว่าผมไม่ได้เก็บ S ทุกตัวเพราะขี้เกียจไปก่อน และถึงแม้ว่า gameplay นั้นจะออกแบบมาได้สร้างสรรค์และเล่นแล้วสนุกเป็นอย่างมาก แต่สิ่งที่ทำให้ผมประทับใจเกมนี้จริงๆ ก็คือตัวสาระสำคัญของเนื้อเรื่องของเกมนี้ ที่เอาจริงๆแล้วมันก็เป็นผมที่ตีความมันออกมาเอง แต่อย่างน้อยผมก็คิดว่ามันคงจะไม่ต่างจากที่ผมตีความมันออกมาเท่าไหร่นัก และถ้าหากจะพูดถึงสาระสำคัญของเกมนี้ เราก็ต้องมาเล่าสรุปเนื้อเรื่องคร่าวๆของเกมนี้กันก่อน ตัวของ Nobody หรือตัวละครที่เราบังคับอยู่นั้น แท้จริงแล้วคือ Nostramagus พ่อมดในตำนานผู้ทรงพลังที่กระหายในพลังอำนาจจนเผลอปลดปล่อยคาลามิตี้ออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ และสิ่งที่ต้องแลกมากับการปลดปล่อยพวกมันออกมาจากผนึกก็คือความทรงจำและตัวตนของเขา และก็เป็นโชคชะตาที่เล่นตลก พ่อมดในตำนานที่สูญเสียตัวตนและความทรงจำไปแล้วกลับต้องมาใช้พลังของตัวเองในอดีต เพื่อปกป้องโลกที่กำลังจะล่มสลายโดยมีสาเหตุมาจากตัวเขาในอดีต ในตอนจบของเกมนั้น ขณะที่โลกกำลังจะล่มสลาย ผู้คนถูกคาลามิตี้ทำให้กลายเป็นก้อนเชื้อรา Nobody และแลนดี้ลูกศิษย์ของนอสตาแมกกัตได้ร่วมมือกันเพื่อกำราบคาลามิตี้ลงให้จงได้ และในขณะที่คาลามิตี้กำลังจะถูกปราบลง มันได้ยื่นข้อเสนอให้ Nobody เพื่อคืนตัวตนและความทรงจำให้กับเขา แต่ Nobody ปฏิเสธพร้อมกับโยนหมวกของนอสตาแมกกัตที่ตนสวมอยู่ลงพื้น ก่อนจะเผด็จศึกคาลามิตี้โลกกลับสู่สภาพเดิมอีกครั้ง Nobody และผู้คนที่เขารู้จักต่างพากันกลับไปฉลองชัยชนะจากคาลามิตี้ เนื้อเรื่องคร่าวๆมันก็ประมาณนี้ แต่สาระสำคัญของเกมนี้ที่น่าสนใจสำหรับผมนั้นก็คือ ตัวเลือกของ Nobody กับข้อเสนอที่ Calamity หยิบยื่นให้ Nobody เข้าต่อสู้ปกป้องผู้คนมาตลอดโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหน และแน่นอนว่าสิ่งที่คนสูญเสียความทรงจำทุกคนต้องการก็คือ การรู้ว่าตัวเองนั้นเป็นใครมาจากไหน ซึ่งถึงแม้ Nobody จะรับรู้ทุกอย่างจากการบอกเล่าของวิญญาณพี่ชายของเขาที่เล่าเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งที่นอสตราแมกกัสปลดปล่อย Calamity ออกมา รวมถึงเล่าทุกอย่างในอดีตให้เขาฟัง แต่การฟังคนอื่นเล่ากับการจำได้ด้วยตัวเองนั้น ความสำคัญมันต่างกันอย่างมาก แต่สุดท้ายสิ่งที่ Nobody ตัดสินใจก็คือเขาเลือกที่จะละทิ้งทุกอย่างในอดีต เพื่อที่จะทำลาย Calamity และช่วยทุกคนเอาไว้ ตรงจุดนี้มันก็เหมือนกับการตั้งคำถามให้กับผู้เล่นที่เล่นมาถึงจุดนี้ คุณจะเลือกอะไรระหว่างอดีตอันรุ่งโรจน์แต่โดดเดี่ยว หรือทอดทิ้งตัวตนในอดีต แต่ถูกรายล้อมไปด้วยมิตรภาพ และถึงแม้ว่าตัวของ Nobody นั้นจะเลือกอย่างหลังตามสูตรสำเร็จของแนวผู้กล้ากู้โลก แต่ในความเป็นจริงนั้นมันก็มีหลายคนที่จะกลับไปหาพลังอำนาจและความรุ่งโรจน์ในครั้งอดีต โดยแลกกับผู้คนรอบข้างและต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว ทั้งสองทางเลือกนั้นไม่มีอะไรที่ถูกหรือผิด 100%หลายคนใช้ชีวิตด้วยความเป็นตัวของตัวเอง อยู่ๆจะให้เสียสละชีวิตแบบนี้ แล้วกลายเป็นอีกคนมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เขาจะรับได้สักเท่าไหร่ หรือบางคนให้ความสำคัญกับผู้คนรอบข้างเป็นอย่างมาก ถึงแม้จะต้องจ่ายและเสียสละไปมากเท่าไหร่ เขาก็เลือกที่จะปกป้องคนเหล่านั้นเอาไว้ แล้วก็อย่างที่ผมบอก เรื่องนี้ไม่มีถูกหรือผิด 100%เพราะงั้นในกรณีนี้มันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะหาจุดที่ลงตัวของแต่ละคนได้ขนาดไหน และสำหรับเรื่องนี้ก็คงต้องเป็นหน้าที่ของแต่ละคนที่จะต้องหาคำตอบกันเอาเอง และอีกหนึ่งสาระสำคัญที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือเรื่องของการยึดติดกับอะไรบางอย่างจนมากเกินไป จนหลงลืมสิ่งรอบข้างและตัวตนของตัวเอง ในประเด็นนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงตัวของ Nobody โดยตรง แต่ก็หมายถึงแลนดี้ลูกศิษย์ของนอสตาแมกกัสเขาเป็นพ่อมดที่ทรงพลังและคอยรังควานตัวของ Nobody มาตลอดทั้งเกม เพื่อที่จะชิงไม้กายสิทธิ์ของนอสตาแมกกัสกลับมาและไปช่วยอาจารย์ของเขา ตรงนี้อาจจะดูเหมือนแลนดี้เป็นคนขี้อิจฉา เพราะเขาต้องการการยอมรับจากนอสตาแมกกัสและไล่ตามรอยเท้าของอาจารย์ของเขามาโดยตลอด ซึ่งไม้กายสิทธิ์ของนอสตาแมกกัสนั้นก็เป็นหนึ่งในเครื่องยืนยันที่แลนดี้จะใช้พิสูจน์ว่าเขานั้นเหมาะสมที่เป็นลูกศิษย์ของพ่อมดในตำนาน และแน่นอนว่าคนที่ยึดติดในตัวของนอสตาแมกกัสขนาดนี้ เมื่อเห็นพลังอำนาจของอาจารย์ตัวเองถูกใช้โดยคนอื่น ก็ย่อมไม่พอใจเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าเราเล่นไปถึงตอนจบของเกม เราจะรู้ว่าแลนดี้นั้นเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่เป็นอย่างมาก เขาคิดว่าการกำจัดคาลามิตี้และปกป้องผู้คนเป็นหน้าที่ของพ่อมด แลนดี้บุกเดี่ยวเข้าไปต่อสู้กับคาลามิตี้โดยไม่สนว่าตัวเองบาดเจ็บ ถึงแม้ว่าอาการบาดเจ็บเหล่านั้นจะเกิดจากความซวยซ้ำซากจากการพยายามทวงคืนไม้กายสิทธิ์ก็เถอะนะ แต่ที่น่าตกใจก็คือแลนดี้นั้นเป็นพ่อมดที่ทรงพลังเป็นอย่างมาก เขาสามารถฝ่า barrier ของคาลามิตี้เข้าไปต่อสู้ได้โดยที่โนบอดี้ที่ถือครองพลังของนอสตาแมกกัสนั้นยังไม่สามารถทำได้ และในศึกสุดท้ายก็เป็นแลนดี้ที่ช่วยทำให้คาลามิตี้เผยจุดอ่อนออกมาจนสามารถกำจัดมันลงได้ในที่สุด แลนดี้ที่ยึดติดกับตัวของอาจารย์ของเขานั้น ต้องทนรับความเจ็บปวดจากการพยายามอย่างหนัก เพื่อที่จะได้รับการยอมรับจากอาจารย์ของเขา ซึ่งนั่นทำให้เขาโหยหาและพยายามที่จะไขว่คว้าพลังของนอสตาแมกกัสนั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาพยายามรังควานตัวของ Nobody ตลอดทั้งเกม แต่ในตอนท้ายที่สุดถึงแม้จะไม่มีพลังของนอสตาแมกกัสเขาก็ตัดสินใจที่จะต่อสู้ในฐานะพ่อมดเพื่อปกป้องผู้คน นั่นทำให้ผมอยู่ๆก็รู้สึกประทับใจตัวละครนี้ขึ้นมาซะเฉยๆ ตัวของแลนดี้นั้นเลือกที่จะปล่อยวางสิ่งที่เขายึดติด และทำหน้าที่ปกป้องผู้คนแม้จะไร้สิ่งนั้น และนั่นก็ทำให้เขาค้นพบเส้นทางของตัวเองในที่สุด ในตอนจบหลังจากที่เอาชนะคาลามิตี้ได้แล้ว Nobody ส่งต่อไม้กายสิทธิ์ให้กับแลนดี้ แต่เขาปฏิเสธ เพราะในตอนนี้เขาเลือกที่จะเดินไปในเส้นทางใหม่ของตัวเอง ที่เขาได้ค้นพบในฐานะพ่อมด จากตรงนี้ผมมองว่าการปล่อยวางบางสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวด ก็อาจจะเป็นการเปิดรับสิ่งใหม่ๆ และทำให้เรามองเห็นเส้นทางอื่นๆ ที่เหมาะสมกับเราก็เป็นได้ แล้วคุณล่ะครับ คุณจะปล่อยวางอดีตหรือบางสิ่งที่ยึดติดจนทำให้คุณเจ็บปวด แล้วก้าวเดินต่อไป หรือคุณเลือกที่จะสละทุกอย่างเพื่อวิ่งตามอดีตที่ไม่รู้ว่าจะสามารถนำกลับมาได้หรือไม่คำตอบของคำถามพวกนี้เป็นคุณที่จะต้องหาคำตอบด้วยตัวเอง เพราะอย่างที่ผมบอกคำตอบของคำถามพวกนี้ไม่มีถูกผิด 100% ผลลัพธ์และความพอใจของคุณจะเป็นตัวตัดสินทุกอย่าง และทั้งหมดนี้คือบ่นหลังเล่น nobody saves the world คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ หรือจะกดไลค์เพจ กดแชร์ กด Subscribe ก็ไม่ว่ากัน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม